สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักในพระคริสต์ทุกท่านนะคะและสวัสดีพี่น้องสมาชิกคริสตจักรแสงสันติภาพที่บางใหญ่และสารธรรมแสงสันติภาพคลองหลวงค่ะสุวภัทรปาละมะค่ะ ทุกท่านอยู่ในบทเรียนการเฝ้าเดี่ยวนะคะซึ่งวันนี้ตรงกับวันที่ 11 พฤศจิกายน ปี 2020 พระธรรมในการเฝ้าเดี่ยวในเช้าวันนี้นะคะก็คือพระธรรมโรมค่ะบทที่ 4 ข้อที่ 13 นะคะถึง 25 ถ้าพร้อมแล้วอ่านไปด้วยกันเลยค่ะ
เพราะว่าพระสัญญาที่ประทานแก่อับราฮัมและลูกหลานของท่านที่ว่า จะได้ทั้งพิภพเป็นมรดกนั้นไม่ได้มาโดยธรรมบัญญัติ แต่มาโดยความชอบธรรมที่เกิดจากความเชื่อ ถ้าพวกที่ถือตามธรรมบัญญัติจะเป็นทายาท ความเชื่อก็ไร้ความหมายและพระสัญญาก็เป็นโมฆะเพราะธรรมบัญญัตินำไปสู่พระพิโรธ แต่ที่ใดไม่มีธรรมบัญญัติที่นั้นก็ไม่มีการละเมิด เพราะเหตุนี้การเป็นทายาทนั้นจึงขึ้นอยู่กับความเชื่อ เพื่อจะได้เป็นตามพระคุณ เพื่อรับรองพระสัญญานั้นแก่ลูกหลานของอับราฮัมทุกคน ไม่ใช่แก่ลูกหลานที่ถือธรรมบัญญัติเท่านั้นแต่แก่ลูกหลานที่มีความเชื่อเช่นเดียวกับอับราฮัมผู้เป็นบิดาของเราทุกคน ตามที่มีคำเขียนไว้ในพระคัมภีร์ว่า เราได้ให้เจ้าเป็นบิดาของชนหลายชาติ เฉพาะพระพักตร์พระองค์ที่ท่านเชื่อ คือพระเจ้าผู้ทรงให้ชีวิตแก่คนที่ตายแล้ว และทรงเรียกสิ่งที่ยังไม่ได้เกิดให้มีขึ้น แม้ดูว่าจะหมดหวังแล้วแต่อับราฮัมยังเชื่อว่าจะได้เป็นบิดาของชนหลายชาติ ตามคำที่ได้ตรัสไว้แล้วว่า พงศ์พันธุ์ของเจ้าจะมากมายอย่างนั้น ความเชื่อของท่านไม่ได้ลดน้อยลงเลย เมื่อท่านพิจารณาดูสังขารของท่าน ซึ่งเปรียบเหมือนตายไปแล้วเพราะท่านมีอายุประมาณ100 ปีแล้ว และเมื่อคำนึงถึงครรภ์ของนางซาราว่าเป็นหมัน ท่านไม่ได้หวั่นไหวแคลงใจในพระสัญญาของพระเจ้า แต่ท่านมีความเชื่อมั่นคง จึงถวายเกียรติแด่พระเจ้า ท่านเชื่อมั่นว่า พระเจ้าทรงสามารถทำสิ่งที่ทรงสัญญาได้ ด้วยเหตุนี้เอง พระองค์ทรงถือว่าท่านเป็นคนชอบธรรม แต่ข้อความว่า ทรงถือว่าท่านเป็นคนชอบธรรมนั้น ไม่ได้เขียนไว้สำหรับท่านแต่ผู้เดียว แต่สำหรับเราด้วยที่ทรงถือว่าเราเป็นคนชอบธรรม คือเราที่เชื่อในพระองค์ผู้ทรงให้พระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้าของเราเป็นขึ้นจากความตาย คือพระเยซูผู้ทรงถูกมอบให้ถึงความตาย เพราะการล่วงละเมิดของเรา คือผู้ที่พระเจ้าทรงให้เป็นขึ้น เพื่อให้เราเป็นคนชอบธรรม
หัวข้อในการเฝ้าเดี่ยวนะคะจากพระธรรมโรมบทที่ 4 ข้อที่ 13 ถึง 25 ที่เราได้อ่านไปนะคะเป็นภาคต่อจากของเมื่อวานเลยนะคะป๊อปคอร์นให้หัวข้อในการเฝ้าเดี่ยววันนี้นะคะว่าโดยความเชื่อเท่านั้นค่ะ พี่น้องที่รักคะ ในพระธรรมโรมค่ะบทที่ 4 นะคะข้อที่ 13อาจารย์เปาโลค่ะได้กล่าวว่าพระสัญญาที่ ว่าอับราฮัมและลูกหลานของท่านนะคะจะได้ทั้งพิภพเป็นมรดกนั้น ไม่ได้มาโดยธรรมบัญญัติค่ะ แต่เป็นมาโดยความชอบธรรมที่พระเจ้าทรงสัญญาไว้กับอับราฮัม พระองค์ทรงสัญญาไว้ตั้งแต่ยังไม่มีธรรมบัญญัติเกิดขึ้นนะคะดังที่มีเขียนไว้ในพระธรรมปฐมกาลค่ะบทที่12 ข้อที่1ถึง3นะคะเขียนไว้ดังนี้ว่า พระยาเวห์ตรัสกับอับรามว่าเจ้าจงออกจากดินแดนของเจ้าจากบ้านบิดาของเจ้าไปยังดินแดนที่เราจะสำแดงแก่เจ้า เราจะให้เจ้าเป็นชนชาติใหญ่ เราจะอวยพรเจ้า จะให้เจ้ามีชื่อเสียงใหญ่โต แล้วเจ้าจะเป็นพร เราจะอวยพรคนที่อวยพรเจ้า เราจะสาปคนที่แช่งเจ้า บรรดาเผ่าพันธุ์ทั่วโลกจะได้พรเพราะเจ้า พี่น้องคะธรรมบัญญัติค่ะเกิดขึ้นในสมัยยุคของโมเสสซึ่งเกิดขึ้นก็อีกประมาณ 413 ปีต่อมา ในพระธรรมโรมค่ะบทที่ 4 นะคะข้อที่ 15 อาจารย์เปาโลให้เราเห็นภาพว่า เพราะธรรมบัญญัติเป็นเหตุให้มีการลงโทษ แน่นอนค่ะ คนที่ไม่เชื่อนะคะต้องได้รับโทษของพระเจ้าในบึงไฟนรก เพราะบทลงโทษของความบาปก็คือความตาย จุดประสงค์ของธรรมบัญญัติค่ะจึงเป็นการที่จะชี้แจงถึงความบาปในสิ่งที่เราได้ทำและที่สำคัญเราก็เป็นมาตรฐานที่ใช้วัดความบาปนั่นเอง และอาจารย์เปาโลค่ะยังให้เราเห็นอีกภาพหนึ่งนะคะว่า แต่ที่ใดที่ไม่มีธรรมบัญญัติ ที่นั่นก็ไม่มีการละเมิดธรรมบัญญัติ หมายความว่าผู้ที่เชื่อและวางใจในองค์พระเยซูคริสต์พระเจ้าประทานความรอดให้เปล่าๆค่ะโดยไม่ได้ ดูที่ความดีงามของผู้เชื่อผู้นั้น แต่หลายคนเริ่มจะเอ๊ะถ้าดูแค่ที่ความเชื่อ แล้วเรื่องการกระทำล่ะ แต่ในความจริงแล้วนะคะ ถึงกระนั้นก็ไม่ใช่ว่าคนที่อยู่ในความเชื่อจะทำอะไรก็ได้นะคะพี่น้องที่รัก แท้จริงแล้วค่ะยิ่งคนที่อยู่ในความเชื่อเขาจะต้องทำให้ดีที่สุดค่ะเท่าที่จะทำได้เพื่อที่จะดำเนินชีวิตค่ะเป็นที่ถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าให้สมกับความรอดที่เราได้รับนั่นเองค่ะ ในพระธรรมโรมค่ะบทที่4ข้อที่16นะคะอาจารย์เปาโลได้ย้ำกับเราอีกว่าถ้าความรอดเกิดจากการปฏิบัติตามพระบัญญัติของพระเจ้า คนต่างชาติก็คงไม่มีโอกาสได้รับความรอด และชาวยิวเองค่ะที่ได้รับพระบัญญัติแต่พวกเขาก็ไม่ได้ปฏิบัติตาม เพราะว่ามีใจที่ดื้อรั้นแข็งกระด้าง ดังนั้นนะคะโดยทางความเชื่อเท่านั้นค่ะที่ทำให้มนุษย์ได้รับความรอด และในพระธรรมโรมค่ะบทที่4ข้อที่17ถึง25นะคะอาจารย์เปาโลบอกว่าอับราฮัมเป็นผู้ชอบธรรมไม่ใช่เพราะการกระทำ หรือพิธีศักดิ์สิทธิ์ต่างๆแต่โดยความเชื่อเท่านั้นค่ะที่ทำให้อับราฮัมกลายเป็นผู้ชอบธรรม ความเชื่อลักษณะนี้นะคะเกี่ยวข้องกับผู้เชื่อในสมัยนี้ด้วยค่ะ ความเชื่อของอับราฮัมนะคะเกิดขึ้นเมื่อตัวเองค่ะและภรรยาไม่สามารถที่จะมีบุตรได้แต่เมื่อพวกเขาเชื่อพระเจ้าพระสัญญาของพระเจ้าค่ะก็สำเร็จอาจารย์เปาโลยกพระสัญญาของพระเจ้านะคะที่มีต่ออับราฮัมในพระธรรมปฐมกาลค่ะบทที่17ข้อที่5นะคะที่มีกล่าวไว้ดังนี้ว่า ชื่อของเจ้าจะไม่ใช่อับรามอีกต่อไป เจ้าจะมีชื่อใหม่คืออับราฮัม เพราะเราให้เจ้าเป็นบิดาของประชาชาติมากมาย สิ่งที่น่าสนใจค่ะและถือว่าเป็นถ้อยคำพิเศษนะคะที่ป๊อปคอร์นได้รับจากการเฝ้าเดี่ยวในวันนี้นะคะป๊อปคอร์นได้จากพระธรรมโรมค่ะบทที่4ข้อที่18ที่กล่าวว่า แม้ดูว่าจะหมดหวังแล้ว แต่อับราฮัมยังเชื่อว่าจะได้เป็นบิดาของชนหลายชาติ ตามคำที่ได้ตรัสไว้แล้วว่าพงศ์พันธุ์ของเจ้าจะมากมายอย่างนั้น พี่น้องที่รักคะ ความเชื่อคือ เชื่อว่าสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ จะสามารถเป็นไปได้ อับราฮัมค่ะเป็นตัวอย่างที่ดีในเรื่องของความเชื่อ ท่านเชื่อมั่นในพระสัญญาของพระเจ้า ว่าจะเป็นจริง แม้สิ่งนั้นนะคะเป็นไปไม่ได้ตามเหตุผลของมนุษย์ สำหรับผู้ที่อยู่ฝ่ายมนุษย์ค่ะพี่น้องที่รัก ก็คือ ไม่มีความหวังแน่ๆ แต่สำหรับผู้ที่อยู่ฝ่ายพระเจ้าค่ะ เขาจะเชื่อไว้ใจและมีความหวังนั่นเอง พี่น้องที่รักคะ การสิ้นพระชนและการขึ้นมาจากความตายของพระเยซู ทำให้เรามีโอกาสได้รับความรอด ดังนั้นทุกคนที่เชื่อและวางใจในการสิ้นพระชนและการเป็นขึ้นจากความตายของพระเยซูคริสต์ ก็จะทรงถือว่าเป็นคนชอบธรรม พระเจ้าค่ะได้ทรง ทำบางสิ่งบางอย่างที่เราไม่สามารถทำได้ด้วยตัวเองได้นะคะ ความรอดของเราค่ะจึงขึ้นอยู่กับการสิ้นพระชนและ การเป็นขึ้นมาจากความตายของพระเยซูคริสต์ผู้เดียวเท่านั้นค่ะ แล้วทีนี้นะคะเราจะตอบสนองและนำพระธรรมที่เราเฝ้าเดี่ยวในวันนี้นะคะมาประยุกต์ใช้ในชีวิตได้อย่างไร ง่ายมากเลยค่ะ กลับใจใหม่ นะคะ ก็คือให้เราละทิ้งบาปทั้งหมดที่เรารู้ค่ะ ละทิ้งมันไปให้หมดเลยนะคะ แล้วก็ยอมรับพระเยซูคริสต์ค่ะ เป็นองค์พระผู้ช่วยให้รอดของเราค่ะ การยอมรับพระเยซูคริสต์เป็นองค์พระผู้ช่วยให้รอดจากบาป ในการรับความรอดนะคะ พี่น้องต้องมีความเชื่อค่ะ เพราะความเชื่อนำความรอดมาถึงทุกคน ส่วนความไม่เชื่อค่ะ เป็นความบาปที่ต้องถูกพิพากษา ความเชื่อนะคะจึงสำคัญค่ะพี่น้องที่รัก เพราะทำให้เราผูกพันมีความสัมพันธ์ที่ดีกับพระเจ้า และสิ่งนี้ค่ะจะนำมาซึ่งการได้รับส่วนในสภาพของพระองค์ที่มีเขียนไว้ค่ะใน2เปโตรค่ะบทที่1ข้อที่4อยากให้เรานะคะมานมัสการพระเจ้าค่ะด้วยบทเพลงนี้ด้วยกัน จงมีความเชื่อในพระองค์เถิด
จงมีความเชื่อในพระองค์เถิด พระองค์เป็นทุกสิ่ง เป็นทุกอย่างที่ใจ ของเราเขาพึ่งพิง จงมีความเชื่อในพระองค์เถิด พระองค์เป็นทุกสิ่ง เป็นทุกอย่างที่ใจ ของเราเขาพึ่งพิง มีความเชื่อสักนิด ภูเขาก็เคลื่อนได้ เปลี่ยนสิ่งร้ายหนักใจกลายเป็นดี รวมความเชื่อร่วมใจ ร่วมกันใช้ฤทธิ์เดชจะได้เห็นถึงการอัศจรรย์ ดูคนนั้นที่เขาหายพระเยซูทรงรักษาตามพระสัญญาที่ทรงประทานให้ ไม่มีเหลืออะไรแล้วที่ยากเกินไป มารวมใจเชื่อในพระเยซู
ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานค่ะ ข้าแต่พระเจ้า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าแห่งสันติสุข ทรงเป็นพระเจ้าผู้ที่ทรงทำให้พระเยซูคริสต์ของข้าพระองค์ทั้งหลายเป็นขึ้นจากความตาย โดยโลหิตแห่งพระสัญญานิรันดร์นั้น ทำให้ข้าพระองค์ทั้งหลายได้รับสิ่งที่ดี นั่นคือความรอด ขอให้ข้าพระองค์ทั้งหลายมีชีวิตอยู่ในพระทัยพระเจ้า เป็นที่โปรดปรานของพระองค์ ขอให้ข้าพระองค์ทั้งหลายเกิดผลดี เป็นที่ชอบในสายพระเนตรของพระองค์ ขอบคุณพระเจ้าที่ให้ข้าพระองค์ทั้งหลายมีทุกสิ่งที่ดี โดยพระเยซูคริสต์ ขอให้ข้าพระองค์ทั้งหลายเป็นผู้เลี้ยงแกะที่ดีเลิศ อธิษฐานทุกสิ่งด้วยความเชื่อในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ฝากไว้เช่นเคยค่ะ พี่น้องสามารถที่จะติดตามบทเรียนการเฝ้าเดี่ยวนะคะ ได้ทุกวันค่ะที่ช anel ของ YouTube นะคะ พิมพ์คำว่าคู่มือเฝ้าเดี่ยวคริสตจักรแสงสันติภาพ ก็สามารถที่จะเฝ้าเดี่ยวไปกับเราได้ทุกวันค่ะ ผ่านผู้นำผู้รับใช้ในคริสตจักรของเราที่ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันนะคะ และวันอาทิตย์ค่ะทุกๆวันอาทิตย์เลยนะคะพี่น้องที่อยู่ไกลสามารถที่จะนมัสการออนไลน์กับเราได้ เปิดไปที่เพจของคริสตจักรค่ะที่ Facebook นะคะ พิมพ์คำว่าคริสตจักรแสงสันติภาพ ทุก 9 โมงเช้าค่ะในวันอาทิตย์นะคะ ก็รับฟังพระคำยามเช้าไปด้วยกัน แล้วก็ 10 โมงเช้าเราก็เริ่มนมัสการพระเจ้า ก็สามารถที่จะนมัสการพระเจ้าไปพร้อมกันได้ค่ะ อีกหนึ่งวันนะคะที่พี่น้องสามารถร่วมกับทางคริสตจักรได้ก็คือค่ำคืนศุกร์อธิษฐานค่ะ ซึ่งเราจะพบกัน 1 ทุ่มครึ่งนะคะ พี่น้องก็สามารถที่จะอธิษฐานออนไลน์ไปกับเราได้นะคะ 1 ทุ่มครึ่งของทุกวันศุกร์ค่ะ อธิษฐานเผื่อพี่น้องของเรานะคะ ทั้งที่แสงสันติภาพบางใหญ่ แล้วก็แสงสันติภาพที่คลองหลวง แล้วก็อธิษฐานเผื่อเหตุการณ์บ้านเมืองที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเราด้วยนะคะ ฝากไว้ สำหรับ 3 วันนะคะที่จะสามารถติดตามได้ ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ